สนับสนุนโดย GC เคมีที่เข้าถึงทุกความสุขบางจากร่วมสร้างสังคมสีเขียว สวัสดีค่ะโอ๊ตสต์ศิวันสุขแบบไทยใจพอเพียงค่ะสัปดาห์ท้ายเดือนเมษายนเดือนแห่งครอบครัวกับมรสุมโควิดวันนี้นะคะสุขแบบไทยใจพอเพียงเสนอเรื่องราวของคนในครอบครัวของโอ๊ตนะคะกับทีมงานรายการสุขแบบไทยใจพอเพียงค่ะในช่วงเผชิญโควิดแบบนี้พวกเราที่นี่ก็ไม่ต่างจากคนไทยทุกคนค่ะออกไปข้างน,นอกเสี่ยงก็เสี่ยงกังวลก็กังวลมีความกลัว เราก็ยากลำบากเราก็ต้องประคองตัวปรับตัวตลอดเวลาแต่ว่าพวกเรายังเดินต่อค่ะเราก็ไม่รู้ว่าตัวเราเองอะไปพลาดไม่ได้พลาดกับเขาอะแต่ไปพลาดตรงไหนในชีวิตของเราที่เราใช้ชีวิตบ้างหรือเปล่าใช่ปะเพราะว่าตอนนี้เราก็ไม่เราไม่เห็นเลยอะว่าคือโควิดมันไม่ได้แบบอยู่กับคนหน้าตาดีหรือหน้าตาไม่ดีหรือว่าสนิทหรือไม่สนิทไงเออหรือว่าแบบ เจอกันแป๊บเดียวอย่างเงี้ยเออมัน,ม,นมันไม่มันไม่มีเงื่อนไขตรงนั้นเลยอ่ะมีตกังวลตลอดว่าเราอ่ะจะเป็นภาวะผู้นําหรือเปล่านําเชื้อเข้าบ้านนําเชื้อมาสู่แบบที่ทํางานงานของเราอ่ะมันจะต้องออกไปพื้นที่ข้างนอกต้องไปเจอกับคนอื่นเราก็พยายามดูแลตัวเองพยายามบอ,อกตัวเองตลอดว่าฉันต้องรอดเครียดทุกครั้งที่รู้ยอดว่าวันนี้ขึ้นเท่าไหร่แล้วก็เครียดทุกครั้งที่รู้ไทม์ไลน์ คือตอนนี้ทุกคน Work from home ส่วนใหญ่แต่ว่าเรายังทำงานทำงานทุกวันเราก็เป็นคนเดียวที่ออกจากบ้านอธิบ้านก็มีคนแก่กับเด็กอยู่เราก็เป็นห่วงว่าเราจะเป็นคนแบบพาเชื้อโรคอะไรไปติดเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยสิ่งหนึ่งที่สังเกตเห็นได้ก็คือไม่ว่าจะหนักแค่ไหนพวกเรายังพอไปได้อยู่ พอพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะคะก็ถึงรู้ว่าแต่ละคนก็มีมุมความสุขเล็กๆที่แตกต่างกันก็เลยรวบรวมนำมาฝากในวันนี้ค่ะสำหรับตัวโอ๊ตนะคะตอนที่มีความสุขช่วงโควิดก็คือวันที่13เมษายนวันนั้นไม่มีงานไม่มีเดทไลน์ทำภารกิจประจำวันอย่างไม่ต้องรีบอะไรเลยค่ะฟังดูแปลกใช่ไหมคะแต่ว่าในวันนั้นเป็นวันที่มีความสุขจริงๆนะคะช่วงสงกราน ที่เราหยุดอะเราก็จริงเราก็ยังทำงานอยู่แหละแต่มันจะมีอยู่แค่วันเดียวก็คือวันที่13ที่แบบไม่มีทำเทปไม่มีเขียนสคริปต์งานทุกอย่างมันเคลียร์แล้วก็วันนั้นถือว่าเป็นวันที่แบบจิตใจมันมันสงบหน่อยอะแล้วมันก็ในหัวก็ไม่ได้คิดนะคือวันนั้นเป็นวันที่แบบเหมือนแบบเหมือนสมองมันขาวๆอะนั่นแหละนั้นเป็นวันที่น่าจะมีความสุข ไม่ได้ไปซื้อของด้วยไม่ได้กินของแพงด้วยไม่ได้ไปเยี่ยมพ่อแม่ไม่มีกิจกรรมไม่ได้ส่งน้ําพระไม่ได้ไปตักบาทแต่ว่าวันนั้นน่ถือเป็นวันที่เหมือนเหมือนชั้นวางของอ่ะที่ไม่มีของอ่ะแล้วก็ไม่ได้ออกแบบด้วยคือก็เป็นไปเองโควิดอ่ะทาให้รถบนถนนน่ะน้อยลงแล้วก็ทําให้ใช้เวลาในการเดินทางมาทํางาน่ะน้อยลง ก็ทําให้มีเวลาตอนเช้าอะที่จะแบบทําในภารกิจธรรมดาธรรมดาของคนธรรมดาเนี่ยได้เยอะขึ้นโดยไม่ต้องมีเดดไลน์ตอนที่แบบไม่ต้องไปกังวลนนนี่นั้นเหมือนเราก็คลายตัวเองอะเออเราก็มีมีเวลาหันมามองหมาแล้วก็เล่นกับหมานี่เป็นตัวอย่างที่ติงตองใช่เออแต่ว่าเออพอเห็นเราก็แบบเออเราก็จะเห็น เห็นความต้องการของเขาเห็นว่าเขาว่ารอให้เราไปเล่นอยู่เห็นว่าเขาค้าบของเล่นมารอเราหรือว่าเขามาเกาะขาเราเพื่อที่จะแบบมาขอขอขนมหรือว่าแบบขอให้พาไปนั่งรถแต่ก่อนนั้นก็เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าในครั้งนี้จะมีมีเวลาเพื่อที่จะมาสนใจสิ่งมีชีวิตที่บ้านมากขึ้นส่วนวีโปรดิวเซอร์บอกว่าความสุขเล็กๆของวีก็คือเปลี่ยนกระถางต้นไม้ และโควิดก็ทําให้วีได้ทํางานใกล้บ้านมากขึ้นอยู่กับครอบครัวมากขึ้นแล้วก็ได้ทํากับข้าวกินเองด้วยจากที่คอยซื้อกินตลอดเลยปกติอ่ะเป็นคนที่ทํางานตลอดเวลาใช่ปะไม่ค่อยมีเวลาอยู่กับกับบ้านกับครอบครัวเลยส่วนใหญ่ใช้เวลาทั้งวันอ่ะอยู่กับก,บการทํางานออกแต่เช้าบ้างบางวันกลับบ้านมืดมีเวลาที่จะอยู่กับครอบครัวคือน้อยบางครั้งก็ต้องแบบไปทํางาน ต่างจังหวัดวันหยุดอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยได้อยู่จ้าแต่พอมีโควิดมันเหมือนชีวิตมันช้าลงเราก็ออกต่างจังหวัดน้อยลงมีเวลาทํางานอยู่ในอยู่ในโซนออฟฟิศหนักมากขึ้นกลับบ้านเร็วขึ้นกินข้าวพร้อมกันมากขึ้นอะ่ะมีเวลาคุยกับลูกคุยกับแฟนมากขึ้นอะ่ะแต่พอมันมีโควิดเราต้องใช้เวลาทั้งหมดอยู่ที่บ้านให้มากที่สุดเพราะว่าเราจะต้องเซฟตัวเองแล้วก็เซฟครอบครัวได้ฟังความคิดเห็นของของลูกบ้างได้เล่นกับลูก ชวนกันดูหนังมากขึ้นชวนกันทํากับข้าวปกติเป็นคนไม่ทํานะความสุขอีกอย่างหนึ่งก็คือการเลี้ยงต้นไม้อันนี้เป็นความสุขที่ได้มาโดยบังเอิญก็คือไปทํารายการเกี่ยวกับลุงคนหนึ่งที่เขาปลูกต้นไม้คุณลุงบอกว่าคนที่เลี้ยงต้นไม้ตายคือคนไม่ใส่ใจคือคนไม่ดูแลลองแค่ลดน้ําเขาใส่ปุ๋ยเขาก็เลยซื้อต้นไม้คุณลุงกลับมาต้นหนึ่งแล้วก็มาดูแลเฮ้ยมันงามมันงอกเงยมันเติบโตเราก็เลยบอกว่า เออเราก็น่าจะเลี้ยงต้นไม้ได้จากนั้นก็คือเริ่ม,เร,มเริ่มเลี้ยงต้นไม้จากมีหนึ่งต้นสองต้นสามต้นมันก็เพิ่มขึ้นปกติเป็นคนที่ไม่เคยแบบปลูกต้นไม้รอดเพราะว่าไม่เคยรดน้ําไม่เคยดูแลซื้อมาก็คือให้แฟนรดให้พ่อรดให้แม่รดไงเราก็เลยรู้สึกบอกเวลาเราเครียดกลับไปนะก็แค่เลี้ยงต้นไม้สลับกระถางวางข้างบนบ้างสลับไปนู่นไปนี่อ่ะแล้วก็ช่วงโควิดก็คือได้อยู่บ้านมากขึ้นก็ไปเลี้ยงต้นไม้ไปสลับ ไปแบบใส่ปุ๋ยไปรดน้ําไปจัดเรียงมันอะ่ะครั้นี้ได้ทําเยอะมากขึ้นก็เลยรู้สึกแบบเออมันคงเป็นความสุขในการใช้ชีวิตที่มันแบบไม่ต้องรีบตื่นไม่ต้องแบบไม่ต้องฝากคนอื่นรดน้ําต้นไม้อะ่ะเรียบง่ายมากเลยนะคะถึงว่าสิงานอดิเรกและการอยู่กับครอบครัวถึงทําให้เรามีความสุขได้ค่ะส่วนอุ้มโคโปรก็เริ่มเลี้ยงต้นไม้เหมือนกับวีเลยค่ะ เลี้ยงได้ดีคุยกับต้นไม้ได้ด้วยนะคะเครียดเครียดก็ดูต้นไม้ความเครียกก็เบาบางลงค่ะคุณลุงอ่ะเขาด่ารักอ่ะเขาเหมือนเขาพูดสร้างแรงบันดาลใจให้เราแบบว่าเฮ้ยฉันฉันฉันอยากปลูกต้นไม้นะในในขนาดที่ตัวเราเองเราเราไม่ได้มั่นใจว่าเราอ่ะสามารถปลูกได้หรือเปล่าเราสามารถเลี้ยงหรือว่าดูแลอะไรสักอย่างได้หรือเปล่า อ่ะคุณลุงคนนี้ทําให้เราแบบอ่ะฉันลองลองก็ได้เราก็ได้ต้นไม้ต้นแรกในชีวิตที่เราแบบฟูมฟักเลี้ยงดูมันตกแต่งเรียบร้อยจัดสวนให้มันเรียบร้อยมาไว้ที่บ้านหลังจากนั้นคือมันมาเรื่อยๆอ่ะสายตาเรามีแพชชั่นในการมองหาต้นไม้เราก็มีเพิ่มมาอีกต้นที่สองต้นที่สมต้นที่4ี่ต้นที่ห้า ทุกวันนี้ก็คือมีหินจากมีมีชั้นวางมีหินมีกระถางนั่นนู่นนี่สห้าอันคือจริงจังกับเรื่องต้นไม้มากคือแม้ว่าเราจอกไปเที่ยวไม่ได้ใช่ไหมคะยังน้อยความรู้สึกของเราลึกๆอะเราก็ยังอยากใกล้ชิดกับธรรมชาติอยู่ดีมีต้นหนึ่งอะที่เราเห็นความเขียวอะความเขียวของใบมันอนะเออเราเราก,เราก็เราก็รู้สึกดีนะวันนี้เราทํางานเหนื่อยใช่ป้ะเราวันหยุดเราไปเที่ยวไม่ได้เราเปิดหน้าต่างไปอะเราเห็นต้นไม้อะ แล้วก็คุยกับมันแบบคุยแบบเสียงสองแบบว่าจริงจังเป็นยังไงบ้างโตเร็วๆนะอะไรเงี้ยเออมันมันมันก็มีความสุขนะและบางคนอย่างยักษ์ช่างภาพก็มีหลายเรื่องที่ต้องเผชิญไม่เฉพาะปัญหาโควิดแต่ว่าตัวยักษ์ก็มีความสุขค่ะแค่ทำกับข้าวให้แม่ที่ป่วยกินด้วยตัวเองง่ายมากเลยใช่ไหมคะจเมื่อก่อนวันหยุดเราอาจจะอยากมีโปรแกรมอยากจะไปนูน่นไปนี่มากมายแต่ว่า พออายุมากขึ้นด้วยแล้วสถานการณ์ด้วยใช่ไหมเราก็หาจุดเสี่ยงน้อยที่สุดอย่างบางวันถ้าไม่มีกับข้าวอย่างเงี้ยเสาร์อาทิตย์พี่ก็ออกไปตลาดแหลวหาซื้อของมาทํากับข้าวกินกันในครอบครัวพอกินข้าวได้เยอะขึ้นแม่ก็แฮปปี้เราก็คุมอาหารได้ว่าเขากินตามไม่ผิดจากที่หมอสั่งมากค่าเบาหวานค่าไตอะไรก็ไม่ขึ้นและแถมอร่อยด้วยเราทํากินกันเองพอสุขภาพเขาดีขึ้นจิตใจเขาก็ดีเขาก็ คิดได้ว่าอย่างเงี้ยมะม่วงสุกเนี่ยลูกนึงเนี่ยจากเมื่อก่อนอะ่ะเขาว่าอาจจะแอบกินคนเดียวหมดลูกเลยแต่เดี๋ยวนี้เขาก็ฝานกินแค่ชิ้นสองชิ้นพอวันหนึ่งพอเรามีความสุขคนอื่นใ,นใกล้ตัวก็มีความสุขตามไปด้วยก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะคะเพราะว่าคนอื่นที่พูดถึงก็คือคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราค่ะเหมือนกับกบนะคะอีกคนหนึ่ง คนนี้ทำขนมให้ลูกกินลูกก็ทึ่งค่ะว่าแม่ทำได้ด้วยหรอแม่ได้ยินลูกทึ่งก็ดีใจภูมิใจก็ยิ่งทำใหญ่เลยค่ะอันนี้ก็คงเป็นความสุขที่คนเป็นแม่คงจะพอเข้าใจได้นะคะทำเค้กหรือดูช,ช่อง YouTube ที่เขาหัดทำอาหารทำอะไรเพราะว่าลูกเขาชอบกินเค้กก็เลยลองทำดูมันจะได้ไม่คิดเรื่องอื่นทำแบบว่า เท่าที่เรามีมาหม้อขงข้าวอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ได้มีอุปกรณ์เหมือนคนที่เขาเป็นโปรเฟชชั่นอลเขามีเราทำเนี่ยเท่าที่เราทําได้สามเก้าบาทอ่ะ <laughs> รู้สึกว่ามันแพงแล้วก็เลยแบบเออทาไมไม่ลองทําดูพอลองทําดูเออนอกจากขนมปังได้กินเราก็เออน้องที่ทํางานก็ได้กินด้วยได้แบ่งแม่แบ่งน้องแบ่งเพื่อนมีกิจกรรมทํากับลูกลก็คือเขาตื่นเต้นเพราะเขาเห็นในทีวีแบบแม่ทําเป็นด้หรอ บ,บตื่นเต้นเหมือนแบบเราเป็นไอดอลาทำได้ไงอ่ะแล้วเขาก็พอหลังจากนั้นก็คือพยายามเขาดูอะไรมาก็จะบอกอยากให้ทําอันนี้อันนั้นอันนู้นแล้วก็น้องเล็กสุดค่ะคนนี้ก็มีความสุขเล็กๆเหมือนกันคือช่วยแม่เก็บมะม่วงที่เพิ่งจะออกปีแรกทําน้ําปลาหวานขายว่างๆก็ไลฟ์ขายเสือ้อผ้าได้เงินด้วยนะคะแล้วก็แฮปปี้ด้วยค่ะรายไ,ได้เสริมจากการขายของ เอาเสื้อผ้าที่แบบไม่ซื้อมาแล้วไม่มีเวลาใส่ออกไปเที่ยวเหมือนเคยปกติอย่างเงี้ยก็เอามาขายให้คนอื่นแทนเพราะเราไม่รู้จะใส่ไปไหนก็เลยเอามาขายหาเงินได้เพิ่ม mm. คืออันเนี้ยก็คือคือเป็นความสุขอย่างเล็กๆแล้วละทิตย์คือทุกคนอยู่บ้านรวมกันวันอาทิตย์วันเดียวถามว่าทําอะไรตอนนี้แม่ก็มีเหอการปลูกต้นมะม่วงมะม่วงเพิ่งออกลูก ก็จะอยู่กันอย่างนั้นมาสามอาทิตย์และจาได้เลยเนี่ยอยู่กับมะม่งต้นเดียวมาสามอาทิตย์แล้วอาทิตย์แรกนะถ่ายรูปลงโซเชียลให้แม่ลงเฟซบุ๊กให้แม่พอมาอาทิตย์ที่สองวุ้ยโลกนี้เด็ดอะไปแจกเพื่อนมาล่าสุดเนี่ยเก็บมาขายตอนตีสามใส่กล่องทำน้ำปลาหวานด้วยขาย <c oughs> แค่นี้จริงอยู่กับม่ม่งไากันสามสี่อาทิตย์แล้วต้นไม้มีอยู่แค่หน้าบ้านเนี่ยแค่แบบ เมตรเดียวระยะเมตรเดียวพี่วนกันอยู่อย่างนั้นอ่ะทุกวันหยุดจัดบ้านย้ายตู้จากฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นอาทิตย์หนึ่งคือบ้านไม่มีมุมซ้ำเลยก็เป็นตัวอย่างความสุขที่ง่ายมากๆแค่เติมวันนิดวันหน่อยก็ทําให้ใจมีพลังค่ะถ้าจะมองให้มากไปกว่านั้นก็คือที่เราพอจะมีความสุขได้อาจจะเป็นเพราะว่าเรามีความมั่นคงทางจิตใจอยู่แล้วหรือเปล่าก็เลยทำให้ไม่หยุดเดินค่ะ คำตอบส่วนหนึ่งก็คือพวกเราเห็นบางสิ่งดีๆในชีวิตอาจจะไม่ได้ดีที่สุดนะคะแต่ว่ามันก็ยังดีที่มีสิ่งพวกนี้อยู่ในมือไม่ว่าจะเป็นการงานสุขภาพครอบครัวแล้วก็การรู้จักตัวเองค่ะเด็กจบใหม่มาตอนนี้มีงานทำมีเงินใช้ของตัวเองก็ถือว่าเป็นโชคดีอันดับแรกของชีวิตแล้วเพราะว่าถ้าเรามีเงินปุ๊บใช่ไหมเราก็ไม่ต้องขอพ่อไม่ต้องขอที่บ้าน เอาเงินไปซื้อของกินของใช้เข้าไปที่บ้านซื้อของเล่นให้หมาซื้อขนมให้หมาย่เงี้ยแบบมันคือแบบความสุขจริงๆเลยนะโชคดีที่ยังมีงานให้ทำอยู่แล้วก็ไม่คิดเลยว่าอยากจะเอาตัวเองอะเข้าไปแบบเลิกทำงานเพราะว่าเสี่ยงกับโควิดตอนนี้โชคดีที่เรายังมีงานทำอยู่หลายๆคนอาจจะตกงานหรือว่าอาจจะโดนลด เงินอะไรเงี้ยแต่ว่าเรายังมีงานที่ทําอยู่มนะ้มัาจะเป็นบริษัทเล็กๆนะคะแล้วก็ยังโชคดีที่บรรยากาศอศอฟฟิศมันน่าอยู่เราอยู่กันแบบเหมือนพี่เหมือนน้องและที่บ้านเหมือนเป็นบ้านที่สองเหมือนเราขับรถจากบ,บ้านแล้วมาบ้านญาติเนี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แฮปปี้ความสุขลึกๆอย่างหนึ่งเลยคือ เมื่อเราดูแลตัวเองดีเนี่ยเราเป็นหนึ่งในคนหลายล้านแหละเราเป็นคนส่วนมากที่เรายังรอดพ้นจากโควิดได้เรายังสร้างความปลอดภัยให้คนรอบข้างคนในออฟฟิศเนี่ยพ่อแม่เราหรือใครกันแล้วแต่อย่างน้อยเรามีสุขภาพแข็งแรงเรายังมีแรงที่จะทํางานเรามีแรงที่จะคิดยังมีกําลังที่จะทําอะไรหลายๆอย่างอย่างน้อยก็พร้อมพร้อมที่จะทํางานแล้วก็ไม่เป็นภาระให้กับสังคมด้วยเนี้ยก็เป็นความสุขเล็กๆอย่างหนึ่งนะ ก็เราโชคดีอีกอย่างหนึ่งก็คือแม้เราจะเครียดกับโควิดแบบสถานการณ์แต่มันโชคดีตรงที่งานของเราอะ่ะมันก็ดีแล้วเพื่อนร่วมงานอะ่ะมันก็ดีเขาเรียกว่าลดลดความตึงเครียดในเรื่องงานไปฉันอาจจะไม่เครียดร้100อยเท่ากับคนอื่นเพราะว่ายังมีที่พึ่งก็คือเรื่องเงินกับเรื่องงานแล้วก็ที่พึ่งยังนก็คือเรื่องครอบครัวก็คือแบบอย่างน้อยกลับไปก็ยังเจอครอบครัวของตัวเองครอบครัวฝั่งพ่อฝั่งแม่ที่แบบ ถ้าโทรมาถามสาทุกสุขดิบผมดูแลตัวเองด้วยนะอะไรอย่เงี้ยก็รู้สึกแบบว่าเออเรามีกําลังใจอยู่ต่อได้แล้วแหละคนที่ทํางานหรือว่าอยู่ในวิกฤตเดียวกับกับวีเงี้ยก็อยากให้แบบสร้างกําลังใจหรือว่าตัวเองคิดบวกอย่างน้อยการทํางานก็ทําให้เราลดความเครียดลงไปได้เพราะว่าม,มีมีงานทายุ่งยุ่งยุ่งก็อาจจะทําให้เราลืมแบบลืมที่จะอ่านข่าวโควิดลืมที่จะคิดว่าจะต้องออกไปเที่ยวลืมที่จะคิดว่า ฉันติดโควิดหรือยังอะไรอย่างเงี้ยก็ซื่อสัตย์กับตัวเองแล้วก็ยอมที่จะแลกอะไรบางอย่างไอโควิดมาถึงวันเนี้ยแล้วลำบากมันก็ลำบากนะแต่ว่าวันเนี้ยไม่ได้เสียใจเลยอ่ะเออไม่เสียใจเลยแล้วก็แบบกลายเป็นว่าสิ่งที่เราสละไปอ่ะมันทำให้เรายิ่งค้นพบตัวเองมากขึ้นมากขึ้นแม้ว่าผลตอบแทนอ่ะมันยังไม่มาก็ตาม วันนี้ถ้าเรายอมแพ้มันง่ายเกินไปคุณนะแค่กลับมาถามตัวคุณเองอย่ากโกหกตัวเองนะแบบมองตัวเองแล้วก็ตอบตัวเองได้อย่างแบบว่าเชื่อใจตัวเองได้เลยอะ่ะก็คือว่าในสิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดอะ่ะคุณนะ่ะทามันได้ดีที่สุดหรือยังอย่างที่คุณนะจะไม่ย้อนกลับไปเสียใจอีกอ่ะตอบคําถามมันดีๆนะเพราะว่า ถ้าแบบแบบหนึ่งแล้วคุณบอกว่าก็ดีแล้วนะก็ดีที่สุดเท่าที่ทําได้แล้วนะอะไรเงี้ยคือถ้าคุณตอบตัวเองได้จริงๆอะ่ะคุณจะไม่พูดประโยคนั้นนะเพราะนั้นนั่นมันยังไม่ดีถ้าตอบได้นะเฮ้ยฉันทำดีแล้ววะก็คือถ้าตอบตัวเองได้ขนาดนั้นน่ะก็แสดงว่าแบบเออยอมรับเถอะแล้วก็แบบแล้วก็ไปต่อเถอะเวิร์กสุดแล้วอะ่ะ ในชีวิตของคนตอบตัวเองได้อย่างไม่ละอายใจไม่หลบตาตัวเองอ่ะอันนั้นน่ะอันนั้นคือแบบชัดเจนที่สุดแล้วแหละในชีวิตของเราอวันนี้ท่านมีโมเมนต์เล็กๆแบบนี้หรือยังคะถ้ายังไม่มีหรือคิดว่าฉันไม่มีอย่าลืมมองหานะคะเพราะว่าถ้ามองหาแล้วอาจจะเจออย่างที่พวกเราเจอพวกเราเองก็ไม่ได้แตกต่างไปจากท่านเลยคะ่ะ รายการในวันนี้ทำเพื่อให้กำลังใจทุกๆคนในวันที่โควิดยังตื้อพวกเราอยู่และพวกเราก็ต้องอยู่และโควิดก็ต้องไปค่ะให้กำลังใจทุกคนนะคะสุขแบบไทยเจพอเพียงพักกันสักครู่ค่ะรถเหมือนกันแต่ความแรไม่เหมือนกัน ลองบางจาก E20 SE v วใหม่ดับเบลิลพลังสะอาดแรงสุดพลังรู้สึกได้ตั้งแต่ชั้นแรกที่ติบใหม่ E20 e SE v o ลองจินตนาการซิว่าถ้าอนาคตพลาสติกและเคมีพันทำอะไรได้มากกว่าทุกวันเนี้โลกเราจะเป็นยังไงโลกสวยเป็นไปได้จริงข้อจำกัดไม่ใช่เรื่องใหญ่ในการทำตามฝันเพราะทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยนวัตกรรมพลาสติกและเคมีพัน E.C. ผู้ดำเนินธุรกิจเคมีพันธ์ุเพื่อความสุขของคนไทยในวันนี้และอนาคตรถเหมือนกันแต่ความแรงไม่เหมือนกันลองบางจาก E20 SE v วใหม่ดบเบ b l ลพลังสะอาดแรงสุดพลังรู้สึกได้ตั้งแต่ชัางแรกที่ต่ำใหม่ E20 e SE v o เข้าสู่สุขแบบไทยใจพอเพียงค่ะช่วงนี้ติดตามสสสและภาคีเครือข่ายลงพื้นที่จังหวัดเชียงรายค่ะรวมกันแก้ปัญหาผลิตภัณฑ์ยาที่นําเข้าจากต่างประเทศแบบผิดกฎหมายแล้วก็เอาไปซื้อขายกันในตลาดนัดชุมชนค่ะสำนักง,งานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสอสสร่วมกับศูนย์วิชาการเฝ้าระวังและพัฒนาระบบยาหรือกพย ดำเนินการขับเคลื่อกนการคุ้มครองผู้บริโภคด้านสุขภาพและพัฒนาระบบยาจังหวัดเชียงรายเป็นศูนย์คุ้มครองผู้บริโภคจังหวัดเชียงรายคอยพัฒนางานและรับเรื่องร้องเรียนให้คำปรึกษาให้ความรู้ประชาชนประสานหน่วยงานร่วมกันแก้ไขปัญหาเรื่องผลิตภัณฑ์ยาที่นำมาจากต่างประเทศแบบผิดกฎหมายและเข้ามาซื้อขายในตลาดนัดชุมชนที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายเป็นพื้นที่ที่มีความส่มเสี่ยงเรื่องอยางอันตรายนะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่ รอยต่อของของประเทศเพราะฉะน,นียการไหลมาของสินค้าบริการที่ไม่ไม่ไม่ที่เป็นอันตรายมากๆแล้วก็เราก็เป็นโทษกับผู้บริโภคเนี่ยจะพบเจอในพื้นที่เหล่านี้เยอะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบทบาทของดสอ,ดสอนเนี่ยเรากระตุ้นให้คนทํางานระดับพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นองค์กรผู้บริโภคนะครับรวมถึงงานด้านสาธารณสุขไม่ว่าจะเป็นเภสัชกรนะครับรวมถึง,งโรงพยาบาลร่วมมือจับมือกันการทำงานร่วมกันเพื่อให้ได้ภาพของการขับเคลื่อนงาน คุ้มครองผู้บริโภคที่ที่มีที่มีทางนะครับแล้วก็จัดการปัญหาได้อย่างได้อย่างเฉียบขาดเฉียบพลันนะครับรวมถึงการทํางานในประเด็นของการรับเรื่องร้องเรียนซึ่งเจอเยอะมากนะครับในในแต่ละเดือนที่เจอปัญหาสินค้าบริการที่เป็นอันตรายยาชชยแดนหรือผลิตภัณฑ์สุขภาพและยาไม่เหมาะสมจากต่างประเทศถูกลักลอบเข้ามามากกว่า89ช่องทางใน25จังหวัดโดยเฉพาะพื้นที่รอยต่อประเทศ การลงพื้นที่ที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายในข้อมูลเฝ้าระวังของหน่วยงานในพื้นที่ตั้งแต่ปี2557ถึง2562พบว่ายาที่ขายส่วนใหญ่จะมีส่วนผสมของสารสเตียรอยเช่นเครื่องสำอางครีมทั่วไปยาแก้ปวดยาสมุนไพรผงและแบบลูกกลอนและนำมาจากประเทศเพื่อนบ้านกับการผลิตขึ้นเองในประเทศโดยยาเหล่านี้ถูกนำมาใช้ในผู้บริโภค3กลุ่ม คือกลุ่มผู้สูงอายุใช้แรงงานซึ่งใช้ยาสเตียรอย์แก้ปวดให้ทำงานต่อได้กลุ่มวัยรุ่นใช้ยาสเตียรอยท์ทาให้ผิวขาวและกลุ่มคนทั่วไปใช้ครีมสเตียรอย์ในการแก้แพ้และผื่นคันในส่วนของกพยอยเองเนี่ยเราเฝ้าระวังระบบยาที่นี่พื้นที่ชายแดนเนี่ยเป็นพื้นที่พิเศษที่มีการเคลื่อนไหวหลายส่วนแล้วเราก็พบว่าส่วนหนึ่งซึ่งเห็นชัดก็คือเรื่องปัญหายาไม่เหมาะสมหรือยาลักลอบเนี่ยเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสเตียรอยหรือว่ายาปฏิชีวนะที่เข้ามาขายอยู่ตามตลาดนัดต่างๆเนี่ยตามชายแดนเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งเราร่วมกับน้องๆในพื้นที่เนี่ยช่วยกันเฝ้าระวังแล้วเป้าสุดท้ายก็คืออยากจะให้มีกระบวนการทางนโยบายหรือการจัดการซึ่งตอนนี้เราเริ่มที่ลาวก่อนเพื่อจะได้ร่วมกันช่วยแก้ไขปัญหาร่วมกันซึ่งก็เป็นทิศทางที่ดีที่ในระดับชาติเองเนี่ยคงต้องยกระดับเรื่องนี้ให้ชัดเจนขึ้นนะคะ ในการนำเข้ามีสาเหตุหลักคือจากชาวบ้านในพื้นที่ขายกันเองและบอกเล่าปากต่อปากจอดจงเฉพาะกลุ่มใช้เพื่อทำงานและกินตามความเชื่อที่มีมายาวนานของชาวบ้านหลายคนบริโภคแล้วทำให้ดำเนินชีวิตหรือมีผลลัพธ์ในแนวโน้มที่ดีขึ้นจึงเลือกใช้มาโดยตลอดบางคนถึงขนาดเสพติดสเตียรอยและทำให้เกิดเป็นโรคไตเสียชีวิตจากอาการไตาวายเฉียบพลัน โดยยาชายแดนไม่ได้ขายกันตามแนวชายแดนเท่านั้นแต่ว่ายังถูกส่งต่ออย่างกว้างขวางไปถึงจังหวัดอื่นๆรวมทั้งมาที่กรุงเทพมหานครด้วยปัจจุบันนาะปัญหามันยังมีอยู่แต่มันมันลดน้อยกว่าเดิมค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับปัญหาของชายแดนก็คือมันพื้นที่เราไม่สามารถควบคุมพื้นที่ได้ทั้งหมด มนสามารถผ่านเข้าออกได้ตลอดเวลาด้วยซ้ำเพราะว่าในบางจุดที่ไม่มีด่านตั้งอยู่เนาะแต่เป็นจุดตามธรรมชาตินั้นวิธีที่ที่เราทำและพยายามเชื่อมก็คือเชื่อมกับฝั่งนู้นให้มีการแจ้งเตือนเราว่ามีตัวไหนที่กําลังจากทลักเข้ามาทางฝั่งเราเราต้องเฝ้าระวังตัวไหนเพิ่มเติมอะไรพวกนี้ครับก็คือเราไม่สามารถปิดประตูบ้านเราได้ถ้ารู้วบ้านมันยัง,งมันยังมีรอยรั่วอยู่นะั้นเราต้องอุดรอยรั่วโดวยการหาพันธมิตรมาช่วยครับ การลงพื้นที่ของหน่วยงานที่สำรวจและให้ความรู้ประชาชนเพื่อตระหนักรู้เท่าทันการใช้ยาที่มีสเตียรอยตลอดจนการลักลอบนําเข้ามาแบบผิดกฎหมายการซื้อขายยาที่ผิดหลักอนามัยไม่มีเครื่องหมายออยอที่ถูกต้อง ีการขอความร่วมมือให้ชาวบ้านในพื้นที่ช่วยกันเป็นหูเป็นตาส่งข่าวไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมายและลดละเลิกการบริโภคยาไม่ถูกหลักอนามัยเพราะหากประชาชนเข้าใจในการเลือกบริโภคยาที่ไม่มีส่วนผสมของสเตียรอยและดูแลสุขภาพต,ตามหลักอนามัยที่ดีก็จะไม่มีโรคเกิดตามมาสุขแบบไทยใจพอเพียงในวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะกลับมาเจอกันใหม่ในวันศุกร์หน้า บ่ายสองนาทีทางททบ5ค่ะใครมีเรื่องความสุขดีๆนะคะก็ส่งมาให้พวกเราได้นะคะ Facebook สุขแบบไทยใจพอเพียงวันนี้สวัสดีค่ะ